โอ้ในที่สุด avatarworld ก็เอาสถานีตำรวจให้สักทีสินะ ว้าว มีรถด้วยแฮะ ไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวพี่เนี่ยจะลองใส่ยูนิฟอร์มเดิมนะคะ แล้วก็เข้าไปในสถานีตำรวจเลย โอ้โห
เมาเหล้า
แบบนี้คุณถูกจับกุมนะคะ ไม่ได้นะ
ผู้กองผู้หญิงคนนี้โดนขโมยของที่บ้านน่ะ
ตำรวจคะช่วยฉันด้วยนะคะ มันเอาทองของฉันไปตั้ง10 ล้านบาท โอ้คุณนะก็ต้องลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ ทางตำรวจเขาจะประสานงานให้นะคะ แต่ว่าอัปเดตอะไรบ้างนะ ดูเหมือนอันนี้คือ
ความลับนะครับ
ล่ะน้องๆถ้ารู้ความลับมาบอกพี่ไอด้วยนะคะถ้าทางคุณยายคนนี้จะทำผิดมาหรือเปล่าหรือว่าได้รับรางวัลเนี่ยตรงนี้พี่ไอคิดว่าเป็นของกลางแน่ๆเลยอะต่อไปนะคะตรงนี้เป็นชุดเครื่องแบบยูนิฟอร์มของคุณตำรวจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูกันทั้งหมดเลยนะ ว้าวเจ๋งชะมัดเลยอะโอ้และนี่ก็มีอันนี้ด้วยนะคะกระบองไฟจราจรเท่มากๆฮัลโหลว1เรียกว2นะคะใครที่อยากจะเป็นตำรวจเนี่ยน้องๆสามารถเข้ามาทดลองการเป็นตำรวจที่นี่ได้เลยนะเนี่ยมีอาหารว่างให้ด้วยดีจังเลยนะเป็นตำรวจเนี่ยเอาล่ะเดินไปเรื่อยๆเราจะพบกับตรงนี้อะไรเหรอคะผู้กอง
ฉันคิดว่านะคะอาจจะเป็นความลับก็ได้ไปหาดูได้เลยนะ
โอ้แบบนี้นี่เองแล้วตรงนั้นล่ะ
ตรงที่อยู่บนกระดานนะคะจะเป็นแบบว่าการสืบหาผู้ต้องสงสัยค่ะ
เข้าใจแล้วล่ะเอ้าผู้หมวดแพ้ทำแผนประกอบคำสารภาพหรือยังคะจะรีบไปทำตอนนี้เลยค่ะไม่ได้เลยนะเป็นตำรวจก็ต้องขยันนะคะล่ะค่ะทุกคนคะมาดูตรงนี้กันดีกว่าดูเหมือนว่าเราจะได้รถตำรวจจริงๆด้วยแฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นที่ทำความสะอาดรถนะคะแล้วก็เอ๊ะ
ออก
ทำไมนอนอยู่ได้ล่ะคะนี่มันจ่านดนี่นะจ่าอุ้ยถ้าจ่าง่วงจ่าก็ไปนอนเถอะค่ะเดี๋ยวหนูจะเฝ้าให้
ขอโทษทีครับผู้กองเดี๋ยวผมขอไปงีบก่อนแล้วกันนะ <laughs> เมื่อคืนน่ะกินกาแฟไป2แก้วเอง
ไรกันกินกาแฟยังนอนไปอีกเหรอเนี่ยเอาล่ะฉันขอไปทำงานก่อนนะจะมีใครทำผิดหรือเปล่าไปตรวจการกันดีกว่าน้องๆชอบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พี่อายด้วยนะ
คืนนี้ ว่า ไปอัปเดตกัน